พาสาวลาวมาเที่ยวอยู่ที่ทะเลใต้นะคะ ทุกคนจ๋าเป็นจะได้ม่วนบ่
เออ มาจากเมืองง่อยเลยเด้นี่
มาจากเมืองงอยเลย
อ่ะ
จับมือสายปู เปียกแล้วกระเล็นน้ำ จมจมจม
ยัง จมจมจม
โอ้ยย่านเนาะ
น้ำเพียงเอวเลยจมจม
ก็ย่านมันจมมากล้าไปลึกไทยแลนด์ฟินว้าว
อุ้ยน้ำทะเลโคตรนิ่ง
โอ้ยอยากใส่สูทบิกินี่จังเลยใส่สูทมาผิดได้มือนี่นี่
อุ้ยน้ำใสนะเนี่ยทะเล
อุ้ยเราชอบทะเลแบบนี้ค่ะทุกคนคลื่นไม่แรงคลื่นนิ่งมาก
คลื่นนิ่งมากเห็นไหมเหมือนน้ำมันเรียบไปเลยนะ
ใช่
แล้วก็แลกเตี้ยหลัง
เมื่อกี้ถ่ายเลยทวินหัว
ว้าย ตาต้องเปียก โอ๊ยแต่นี่ฉันเปียก
โอ้ดิดง
ลองโต๊ะลองตองเล่งเดิงดีดังเมื่อเห็นหน้ามนต์แล้วสิ
เดอดิดง
เด้งเด้งดงเด้งบอกเลยมาทะเลต้องบิกินี่ค่ะสำหรับดาวฟินเวอร์ค่ะ
อ่า
ใครว่าแซ่บกดหนึ่งมารัวๆจ้า สวยบ่มือนี่คอมเมนต์มาหน่อยจ้า
เกิดว่า
เกิดบ่ จับปูปู
แบบแท็กซี่นะให้เป็นปูเอากล้องพี่แล้วว่านี่พี่ดาวปูแล้วพี่ดาวก็จับมาเห็นตีแบบพี่ดาวก็เลย
เอาอะไรตี
เนี่ยพี่ดาวก็เล่นนะ
เอามาเอามา
อ่ะ
พี่ดาว
ยัง
โอ้หยัง
อุ้ยปูยัง
จับ
สายปู
นี่พี่ดาวปูแล้วพี่ดาวก็จับมาเห็นตีแบบพี่ดาวก็เลย
เอาอะไรตี
เนี่ย
เปียกเลย
เอาได้จับจังได้สัน
จับตั้งที่เจ็บปวดหมดเลย
เอาลงดาบเลยลงดาบเลย
ขอโทษเจ็บคนเกลียด ไม่ได้บีบไอ้ดาวนั่นเด็กแต่ว่าจังได้เจ็บก้น
เขาบอกว่าเฮ็ดจังซี่แล้วเธอจับตีนออกมาแล้วเธอก็ไล่ตี
อ๋อ
อันนี้คืออย่างเธอ
ขอโทษโอ้ยลูกสาวเจ็บเปียกไปแล้วมาเป็นยังเดียวสุดไปซัก
ไม่ได้บีบ บีบไม่ดีเอง
บีบบอดีแล้วมาถอดผู้เล่นจะได้ผู้กำกับ
อ้าวหมากมาแล้วล่ะ
จับแล้วเลยเปียกแล้วกระเล็นน้ำ เล่นน้ำเลยมาสินี่
โคตรเจ็บ
โคตรแค่โอ้ยขนาดเล่นน้ำปากยังงามเลยนี่อู้
อุ้ยเห็นปะ
ดาวเลยกินวะ
โอ้โห ขายได้ตลอดเวลา
หมดจะสี่
นี่
อุ้ยกันน้ำ
โอ้กันน้ำ
โอ้
นี
เฮ้ย
่
โอ้ของแท้
ของแท้โอ้ย
อันนี้เราจะทำอะไร
ถูทรายก็ลิปฟินเวอร์
อ่ะลองถูดูอุ้ย เอางี้เลยเหรอ
แล้วก็สิไปล้างน้ำออกเลย
นี่ทรายนะเดี๋ยวไปล้างให้ดูเลยเดี๋ยวดูนะ
โอ้ยล้างแต่ ล้างแต่รีบจะไปล้างแต่
เย้
อ่ะ ไหนเขาดูหน่อย อุ้ยเห็นไหมทุกคนมันหลุดแต่มันไม่เยอะนะเห็นไหมหลุดไม่เยอะ
เนี่ย ใช่
ยังอยู่ยังอยู่เห็นไหม
ของเธอยังอยู่
โอ้ลิฟินเวอร์ของแท้โอ้ยนี่เห็นไหมไหนของเอน่าเห็นไหมไหนของพี่ดาวหน่อย
นี่ถามว่ากินข้าวกินน้ำมีหลุดไหมมีหลุดบ้างค่ะทุกคนจ๋าแต่ไม่ต้องเติมลิปบ่อยค่ะวันหนึ่งดาวเติมลิปประมาณ2รอบค่ะอันนี้คือลิปฟินเวอร์นะคะเป็นลิปที่ดาวใช้เองทุกวันเลย
เออ อ่า นี่เห็นไหม
ใครที่ชอบถ่ายรูปนะอยากได้สีปากแซ่บๆให้ขึ้นกล้องใช้เลยค่ะลิปฟินเวอร์
อ่า
เห็นไหม เขาอาบน้ำจังสีบ่เอดีน่าเขาเอิ้นอาบน้ำบ่
นี่
บ่ได้เอิ้นว่ายน้ำบ่
บออื่นอาบน้ำไปดาเด้ปะ
เอิ้นอาบน้ำ ฮะ
ไปดาเด้ปะ
ดาเด้
ไปดาเด้
คืออย่างลาเด้
คนภาษามงเขาว่าไปอาบน้ำ
อ๋อภาษามงโอ้มีหนาคนบอกมงไหนพี่ผู้บ่าวมง
ว้า
สาวค่อย
แสบตาได้น้ำมัน
น้ำมันเข้มแล้วเราเล่นน้ำแบบคลื่นไม่แรงนะคลื่นน้ำโคตรนิ่งเลย
เล่นน้ำจะได้หัวไม่เปียกทุกคนมีเคล็ดลับหน่อยเล่นน้ำยังไงหัวไม่เปียก
ก็จะลงตีเอาหัวไปข้างเทิงเอาโตไปข้างล่าง
ถอดหัวเล่นบอก
เออ
จุ๊มจุ๊มจุ๊ม
นี่ยัง จมจมจม
อุ้ยย่านด้วยว่ายน้ำไม่เป็น
มันนี่นะยาน
ก็ย่านมันจมมากล้าไปลึก
จมจม
โอ้ย ทิ้งตัวเองโคตรสูงเป็นยังคือสาวๆผู้ชายทิ้งเธอมาอีกแล้วบอ
บ้าเขาบ่มีเงิน สิอยู่จังได้ฮอดสิ้นเดือนนี้ มาเมื่อพักกระป๋องก็บ่พอ
เดี๋ยวฉันจะให้มาอยู่กับเราถ้าจะตอบแทนเราไปดำหน้าให้ฉัน
เอา
ฉันจะเอาเข้าไว้เธอ
บ่ขี้คร้าน
ว่าไปดำหน้าได้เงิน50,000ได้ไหน
บ่เอาดอก
โอ้ยนะ ยี่ก็มาไปโอ้ยไปบนอื่นเลย
เล่นบ่ขึ้นเลย เวลาเรามาเล่นน้ำที่นี่นะเนี่ยวันนี้โชคดีคือน้ำไม่มีคลื่นเลย น้ำโคตรนิ่ง
นะคะมีคนหยาดน้ำ
เนี่ยคลื่นแบบ เบาๆเนี่ยบรรยากาศตอนเย็นนะทุกคนนะ